ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้การ์เดย์ซึ่งเราขอนำเสนอข้อมูลล่าสุด และเจาะลึกที่สุดเกี่ยวกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกสิ่งที่ใช้งานได้จริงน่าเชื่อถือ และออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริง นั่นคือ IsuzuPickup สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบหก นี่ไม่ใช่รถสปอร์ตหรูหราหรือ เอส ยู วี สุดหรูแต่มันคือรถอเนกประสงค์ที่ออกแบบมาเพื่อคนที่ให้ความสำคัญกับฟังก์ชัน การใช้งานมากกว่าความหรูหรา แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิด เพราะมันมีจุดเด่นเฉพาะตัวและวันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกรายละเอียดกัน มาเริ่มกันที่ดีไซน์กันก่อนจากภายนอก IsuzuPickup ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงความเรียบง่าย แต่ไม่ล้าสมัย ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมให้ความรู้สึกทันสมัย แต่ไม่ว่าวังอลังการด้านหน้าได้รับการปรับปรุงเล็กน้อยจากรุ่นก่อนหน้าด้วยกระจังหน้าที่โดดเด่นขึ้นไฟหน้าที่โฉบเฉี่ยวขึ้นและดีไซน์กันชนที่ดุดันขึ้นถึงแม้ จะไม่ได้โดดเด่นสะดุดตาแต่มันก็ยังคงไว้ซึ่งภาพลักษณ์ที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์เปรียบเสมือนคนเงียบๆในห้องที่รู้วิธีซ่อมทุกอย่างในบ้านของคุณเรียบง่ายแต่ไว้ใจได้ ใต้ฝากระโปรงรถกระบะ Isuzu รุ่น สอง ดับเบิลยู ดี คันนี้มาพร้อมกับระบบส่งกำลังที่ผ่านการพิสูจน์แล้วเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตร ที่ได้รับการปรับแต่งอย่างละเอียดเพื่อประหยัดน้ำมันและแรงบิดที่ดีขึ้นให้กำลังสูงสุด ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แรงม้า และแรงบิดประมาณ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร อาจฟังดูไม่มากนักบนกระดาษแต่ถ้าคุณรู้จักรถกระบะคุณจะรู้ว่าสิ่งสำคัญคือแรงบิดและความทนทานเครื่องยนต์นี้ถูกสร้างมาเพื่อบรรทุกลากจูงและทนต่อสภาพการใช้งานที่รถขนาดเล็กอาจต้องเจอ ระบบเกียร์มีทั้งเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ปรับแต่งใหม่ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยผู้ที่ชื่นชอบรถรุ่นเก่าส่วนใหญ่มักจะเลือกใช้เกียร์ธรรมดา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณใช้งานเพื่อการทำงานแต่เกียร์อัตโนมัติ จะมอบความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเลือกแบบไหนการเปลี่ยนเกียร์ก็ราบรื่นตอบสนองฉับไวและปรับแต่งให้เหมาะกับการใช้งานของรถกระบะคันนี้นั่นคือการไปจากจุด A ไปยังจุด B พร้อมกับสัมภาระที่บรรทุกเต็มคันด้านหลัง พูดถึงเรื่องการใช้งานจริงเรามาพูดถึงเรื่องการใช้งานกันก่อนดีกว่ากระบะคันนี้กว้างและเรียบพร้อมแผงด้านข้างที่เสริมความแข็งแรงและพื้นผิวกันลื่น Isuzu ไม่ได้พยายามคิดค้นล้อใหม่แต่ยังคงไว้ซึ่งความสะดวกในการใช้งานตะขอสำหรับผูกยึดอยู่ในตำแหน่งที่ดีและแข็งแรงความจุของน้ำหนักบรรทุกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอสำหรับเครื่องมือก่อสร้างอุปกรณ์การเกษตรหรืออุปกรณ์สำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์หากคุณกำลังเดินทางออกนอกเมืองระบบกันสะเทือนหลังใช้ระบบแหนบทำให้มีความแข็งแรงพอที่จะบรรทุกของหนักได้โดยไม่ หนักกระทบต่อความสะดวกสบายในการขับขี่ เมื่อก้าวเข้าไปภายในคุณจะพบว่าภายในของรถกระบะ Isuzu ปี สองพันยี่สิบหก นั้นเรียบง่ายแต่ให้ความรู้สึกสดชื่นไม่ฉูดฉาดแต่สะดวกสบายอย่างน่าประหลาดใจแผงหน้าปัดสะอาดตาและเป็นระเบียบเรียบร้อยคุณจะได้ระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วใหม่แม้จะไม่ได้ใหญ่โตอะไรแต่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto วัสดุที่ใช้มีความเรียบง่ายแต่ทนทานลองนึกถึงไวนิลหรือพลาสติกแข็งขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยอีกครั้งนี่คือรถกระบะที่สร้างขึ้นเพื่อการใช้งานจริงไม่ใช่แค่เพื่อโชว์เท่านั้น อีกหนึ่งสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในปีนี้คือเบาะนั่งคนขับที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เบาะรองนั่งได้รับการปรับปรุงใหม่ และตอนนี้มีเบาะนั่งคนขับที่ปรับระดับความสูงได้แม้แต่ในรุ่นพื้นฐานแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่สำหรับการขับขี่ทางไกลหรือวันทำงาน สิบสอง ชาติ